ฮัลโหล สวัสดีครับเข้าสู่ typegame นะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Stardew Valley นะฮะ วันนี้เราจะมาทำภารกิจนะฮะนั่นคือทำให้ Penny เป็นหัวใจ 10 ดวงนะฮะ วันนี้ต้องเป็นคลิปนะฮะ เพราะว่าจะเป็นคลิปสั้นๆ ตอนนี้ Penny มี 8 ดวงนะฮะ เพิ่งได้ข้อมูลจากน้องมาว่า ถ้าพี่มี 8 ดวงแล้วพี่ต้องไปซื้อดอกไม้ครับ จากนี้เพิ่งรู้เหมือนกัน ปึ๊บ อันล่างสุดนะฮะ ผมลองดูแล้ว นี่ครับ ดอกนี้เลย จริงๆมันเป็นภาษาไทยอยู่ๆก็เป็นภาษาอังกฤษ เพราะอาจจะเป็นการอัปเดตไปเมื่อกี้นะฮะ โอเค เรามาดูปฏิกิริยาของ Penny กันว่า เมื่อเขาได้รับดอกไม้ของเราแล้ว เขาจะรู้สึกเยี่ยงไรนะ <laughs> แต่ละคำศัพท์แม่ง อุ้ยหน้าแดงอ่ะ you want to get more serious นี่คุณจริงจังใช่ไหม คุณรู้สึกเหมือนกันใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย โอ้ย it cry อะไร off โอ้ย ช่างแม่ง <laughs> โอ้ย อยากให้ถึงแบบว่าพรุ่งนี้เร็วๆ อาจจะเป็นแบบ10ดวงขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วดูที่ดอกไม้มีขายไหม ไม่ดอกไปเลย เอาไปเยอะๆ รวยรวยฮะ รวยรวย เอาไปอีก เอาไปหลายๆดอก เนี่ย ก็ขึ้นมาดอกเดียวอยู่ดีนะฮะ แม่เราต้องมาติดตามกันแบบพรุ่งนี้นะว่าจะเป็นยังไงฮะ เราจะตัดไปตรงนู้นเลย เอาละครับ ตอนนี้ก็หัวใจ Penny 10 ดวงแล้ว ผมให้ดอกไม้ไปประมาณร่วมๆแล้ว 19 หรือ 14 หรือ 19 อ่ะ จำไม่ได้อะ ผมซื้อมาอีก10 ดอกเนี่ย ให้ Penny หมดเลยฮะ ดูด้วยครับ หัวใจ 10 ดวงครับ เป็นดาวแล้ว เเขาบอกว่าถ้าหัวใจ Penny ครบ 10 ดวงแล้ว เขาจะส่งจดหมายมาหาเราครับ ให้เราไปเจอเขาตอนกลางคืนฮะ <laughs> คืนนี้เจอกันนะน้องหนู <laughs> โอเคฮะ ภารกิจเราเสร็จสิ้นตรงนี้แล้ว เหลือแค่อันนี้ครับ cutscene ต่อไป โอเค ในที่สุดคือเช้าวันรุ่งขึ้นแล้ว วันนี้จะเป็นวันสำคัญของเราแน่นอนฮะ ไหน 10 ดวงอยู่ จดหมายมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว อ้าว ลาวิด บ้า เฮ้ มีอันนึง Penny meet me in the bath house after dark นะฮะ มาพบกับฉันลงอาบน้ำคืนนี้ โอ้โห แม่งจดหมายเยอะจังวะ แฟนคลับหรือไงเนี่ย อะไรอะ Nothing a chill in the air tomorrow โอเค พรุ่งนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ หาที่ติดปฏิทินก่อน ซื้อปฏิทินได้นะฮะ จากร้านสร้างบ้านนะฮะ พรุ่งนี้วันงานฮะ วันนี้เราจะมากับ สวีทกับ Penny นะฮะ โอเค ก่อนอื่นจะทำอย่างอื่นเลย เราต้องไปให้อาหารไก่ฮะ นอนแม่งดูมันนอน เป็นแมวที่แบบว่าขี้เกียจโคตรๆคิดผิดที่เลือกมันมา ไก่จ้า ตอนนี้ไก่ก็ ดวงหนึ่งแล้ว ซื้อมาตั้งนาน อาหารไก่ตอนนี้ก็เยอะมากนะฮะ ผมเพิ่งรู้ว่าเอาอาหารไก่จากตรงนี้ได้นั่นเอง โง่ต้องนาน อันไหนวะ ก็เกะกะแล้วให้อาหารเนี่ย โอ้โห โรงวัวก็กำลังทำอยู่ฮะ โรงเลี้ยงสัตว์เพิ่มเติม เป็นไง มั่งคั่ง อาวุธก็ตามสัญญานะฮะ กำลังจะไปทำสีทองอยู่ ตามที่สัญญาไว้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปรอช่วงกลางคืนกันเลยฮะผม คงไม่มีอะไรอ่ะ โอเคฮะ เอาละครับ และแล้วเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงแล้ว ได้เวลาตามนัดของเรากับ Penny เรียบร้อยนะฮะว่าเราจะเจอกันที่ โรงอาบน้ำนะฮะ หรือน้ำร้อน อะไรนะ น้ำพุร้อนนั่นนะฮะ เราจะขึ้นไปตามนัดที่เรานัดกับเธอไว้ ดูซิมาหรือยัง นะ ผมก็รู้แค่ว่ากลางคืนน่ะ ไม่รู้กลางคืนของเขากี่โมง เอ๊ะ ไม่ใช่เปล่า อาจจะเขาอยู่ห้องน้ำหญิงหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> เอ๊ะ ไหนวะ อยู่ต้องอยู่ในนี้แหละ เราแก้ผ้ารอก่อน <laughs> แก้ผ้ารอเลยเหรอ ไม่ใช่ ดูครับ น่า คัตซีน เฮ้ย ทำไม Penny เข้าห้องน้ำผู้ชายอ่ะ <laughs> ครับ Get my nose เฮ้ย เข้ามาใกล้แล้ว อะไรมัน พวกเราอยู่กันลำพังอ่ะ เดี๋ยวน้ำมันทำให้รู้สึกดีนะ โอ้ เย็น เย็นฉ่ำอะไรเงี้ย โอ้ย ตายละ แปลมั่วเลย <laughs> เย็นเหมือนกันนะ รู้สึก เอ๊ะ เอ๊ะ เข้ามาใกล้ Do you know why I ask you here tonight คุณรู้หรือไม่ว่าเขาบอก อะไรคุณในค่ำคืนนี้ แน่นอน รู้ว่าเขาบอกอะไรฉันนี่ไง <laughs> มั่วเลย <laughs> แปลมั่วหมดอ่ะ หน้าแดงด้วย น่ารักอ่ะ นี่ เอ้ย ขยับเข้ามาใกล้เธอ ทำอะไรอ่ะ Penny มี choice แล้ว I feel the same way about you ประมาณว่ารู้สึกเหมือนกับคุณน่ะ โอ้ไม่ โหขนลุกขนลุก <laughs> โอ้โหจะจดจำคืนนี้ด้วย โอ้ จุ๊บจุ๊บ <laughs> อ้าวฟินโวย <laughs> ฟินโวยฟินโวยหลับตาเลย <laughs> โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืม Subscribe Channel ด้วยนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนก็ใต้ลิงก์นะ โอเค บาย